กินอีหยังก่อน
นี่จ้ะ
กิน หมูกับนี่ใกล้สิหมดแล้ว
อืม
มามามาพี่น้องขาเขาจะ มารอเด้อ
สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บกับเฟรม Channel นะคะ วันนี้เฟรมสิมาตำมะฮุงกุ้งสดยั่วๆจ้ะพี่น้องปองไปสุทุกคน
กินน้ำหุ้ง
แล้วก็สิมี
มาเอิ้นพี่น้องต้องไป
หนวดหมึกยั่วๆนะคะ แคบหมูจ้ะแคบหมูเจได้พี่น้องแล้วก็ มีหากสู้มะเขือ แล้วก็ต้นทานตะวัน
มันได้ดีกับ
ขนมจีน
วันนี้กินน้ำหุ้ง
ผักขาจ้ะพี่น้องเนี่ย มาเด้อแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกันเนาะ
เป็นจะกินตำบักหุ่ง
เออ
ไปพร้อมแล้วเนาะ
พ่อ
กินดิกินบ้ากินเลยนี่
บนับเวลาแล้วจ้ะ สัวกุ้งก่อนอันดับแรก
มันห่อนนะ
พี่น้อง
ร้อนนะ ร้อนนะ
พ่อแม่พี่น้องกันไม่กินตำบักหุ่ง
อันนี้ไก่เนี่ยไก่กินเลย กินเลย
จะแบบเปิดให้ดู
แซ่บพี่น้อง
เอา
เดี๋ยวเขาก็ลง
มาเด้อจ้ะ
เขาเปิดไปแล้วเขาจีเปิดเลยเนาะ เงาะมันมืนเนาะ
ไฟให้แน่ตรงนี้เด็ก
เอามาพี่เอามาพี่สู้
อืม อืม
ว้ายกินน้ำแน่เป็นจะแซ่บค่ะ
อืม
ได้ซื้อโอเค
มันลืมโคราชเลยนะ
ในน้ำมันที่
พูดไม่ได้
อะไร
ไม่ได้เป็นเด็ก
น้องท่านจะวันจ้ะ
ไม่ได้กินหรอก
แล้วไปยายแอป
อืม
ครับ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 
อืม
ดูมากินอะไรอยู่
มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหน่อยเมเกอร์
สวัสดีพี่น้องพี่น้องหน่อย
อุ้ย
เมเกอร์มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปลายหน่อย นู่นทางป้าเปรมทางป้าเปรมป้าเปรม
นี่คือน้ำอะไรเนี่ย
น้ำแดง
น้ำแกเบรกไว้เลย
ปิดไว้
วางไว้
ลาบสู้แต่พี่น้อง
อร่อยไหม
ด้วยอยู่นี่นะห้องอยู่นี่
น้องเฟรมก็อยาก เห็นเขากินก็เลยอยากกิน มันจะเป็นกินคือ
ตากผ้าต้นมาตากผ้าอยู่หลังบ้านเนี่ยออกมา
มันจะเป็นกินคือกระเทียมจ้ะ อืม ต้องกินกระเทียมสดเลย อืม
เราต้องกินเปล่าเหรอ
อืม
อร่อยไหม
ให้คำใหญ่มาแล้ว นี่คือแบบนี้ ให้เราคันแบบ
ของใครของใคร
ของย่าดิ
ของยาย่าดิ
อืม
เปิดได้ไหม
บ้านเราที่บ้านอาศัย
คุณดูแซ่บค่ะ
เห็นไหม ดู
บ่ได้ดิ
อืม
เออไม่ได้นี่
นี่คือ อืม น่าจะของกินอยู่บ้าง
แค่ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ
อืม ตั้งตู้เย็น <laughs>
ได้เอาค่าเลขนั่นนะให้พี่เฟรมนะเราจะได้เพิ่มกันอีกเท่าไหร่
อะไรอยู่
เขาไล่สดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไล่เงินให้กัน รอแป๊บนึง
มาเด้อจ้าพี่น้องปองป่ายสู่ทุกคน ตำบักหุ่ง แซ่บๆจ้ะ
ได้เวลาพอดีเลยพี่น้องป้องไป
ผู้ใด
โอเค
นี่จ้ะ อืม อันนี้หากสู้จ้ะพี่น้องป้องปายสู่ทุกคนเนี่ยน้องเฟรมอยากกินน้องเฟรมก็เลย
หักอย่างก็
สั่งมาหากสู้จ้ะมันจะเป็นคือกระเทียมเลยจ้ะ แซ่บเนาะ อืม
เช็ดคอเนี่ยพี่น้องป้องไป
ไปกินนู่นไปกินนู่น
น่ากินมา
อืม
กินเอียงก่อน
นี่จ้ะ
กิน หมูกับนี่ใกล้กินหมดแล้ว
อืม
มามากินเหล้าขาวแล้ว สวัสดีค่ะจะดีค่ะแล้วหาเจ้าของร้านดี
เจ๊สวัสดีค่ะ
และโลหลานสาวเลยตากผ้าอยู่หลังบ้านว่า
เจ๊
อืม
เอ้าเดี๋ยวได้ยิน
เป็นแต่แซ่บแซ่บ
มากินด้วยกันค่ะ
แต่อยากไลฟ์สดก็ไปกินด้วยกันค่ะ
อืม อืมจ้ะพี่น้อง
อยากกินกับคนที่เขากินเป็นตาแซ่บนะมันถึงอันนี้ แต่เขากินบนอันนี้
อืม สะใจมาก
งาม
อืม รากนี่แบบรากสู้แซ่บ อืม อืม เยอะนะคะเยอะนะ เยอะเอานะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจหรอก สบายบ่ได้ถามเขาว่าน่ะได้แบ่งคืนแล้วบ่ได้
โมแมน ถ้ายืนอ่ะ สิหมดด้วยไหม
นั่นแหละอย่างก็ร้านตลาดพึ่งแล้วก็แหวกคืนตลาดพึ่ง
อ๋อ
แน่ต่อ แน่ต่อมึงบ่ได้คืนพอได้ประกาศจบแล้วพอได้กินได้
อืม
เจ็บจีจังโอ้ย เจ็บ
กระปูน้อยโทรมาแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยเจ็บจีจังเลยอ่ะ
คุณน้อยกำลังกินข้าว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้ว
มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าป่ายด้วย
โอ้ย ทั้งแสบแล้วก็กินง่ายอ่ะ อืม
สวัสดีแม่ปูก่อน
แล้วก็สิดูหนูอยู่
มันดับข้าวได้ด้วยจ้ะพี่น้องหากสู้ กินกับลาบมันแซ่บมา มาเด้อจ้ะพี่น้องปองไปสู่ทุกคนทางอยู่ทางไก่ FC ชลบุรีก็เด้อกับเบิ่งในเด้อ FC ชลบุรีน่ะก็เด้อเด้อจ้า
FC ไปทำงาน เห็น FC โทรมาหาลูกลูกพาไปเบิ่งอึ่งอยู่
อืม แซ่บหอมดี เนาะหอมแซ่บ
มันพาพ่อมันไปดูอึ่ง
เนาะ เอาบ้างเนาะ หอมดีเนาะ
หรือว่าหัวไชเท้า
เออ
เสียบ
มันบอก
นะ
ลูกฉันกิน
กินกับอันนี้ มันแซ่บ
ต้องย้าย
อืม
ล็อกคุณยายทำไม ล็อกคุณยายทำไม
อืม
ว่าสิว่าจังสั้นล่ะ FC บ่ว่าง
อืมแซ่บ
น้องขายอยู่ขอนแก่น
อืม
น้องบอกบ่ายฉันจะกินจุ้ง
เอาจ้ะ ใส่กับกินแซ่บๆ นำกันกินผู้เดียวบ่แซ่บ
เมื่อ
ถ้าแม่แอดบ่ทันหมู่เด้ ถ้าเลี้ยงบอกบ่ได้กินเครื่องเดือนละ พระเจ้าว่าบ่ได้กินเครื่องเดือนแล้วจ้ะเพราะค่าเลาะอยู่ อยากกินแห้งปลามาหุงให้พร้อม
กินได้หรือไม่ได้
เอาไว้แล้วลูก
ผมก็เห็นลงปลาซิว
เอาใส่ตู้ไว้อยู่
หมกเลยพี่เจมเลย
เอาไปอีบูม
มาใครจะกิน
ใครจะไปกินเราไปวันละกิน
อะไรนี่
เหล้าขาวมะนาว
มาเด้อพี่น้องปองไปทุกคน
ตักให้แน่จักหน่อยนะ
อืม
ตักอันไหนเนาะ
ตักไอ้เนี่ยตามนี่หน่อยเลยเขาไม่อยากไปยุ่งกับบ้าน
กลับบ้านไปนอน
ละนิดละหน่อย
เป็นโควิดเหรอ
ไม่เป็นนะเป็นเรียง
ค่ะพี่น้องจังใดน้องเฟรมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฟรมเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ